cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานสวิทซ์รีโมท รีโมทสวิตช์ปิดเปิดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า 1 ช่อง ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ รับไฟสูงสุดที่ 220 โวลต์ AC รองรับกระแสสูงสุดที่ 10 แอมป์นะครับ โอเค อันนี้ก่อนที่ทางเราจะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามรูปภาพเมื่อตอนต้นวิดีโอนะครับ ทางเราอยากให้ผู้ใช้งานเห็นก่อนนะครับว่าลักษณะภายนอกของมันเป็นยังไงนะครับ มาตอนแรกมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ให้ผู้ใช้งานเปิดออกมานะครับมันจะอยู่เป็นตัวด้านในแบบนี้ ก็ดึงออกมาเลยครับจะเป็นตัวแบบนี้ออกมา ลักษณะจะเป็นตัวโมดูลขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ จะมีหน้า contact หน้า contact relay แล้วก็จะเป็น terminal สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงสำหรับเลี้ยงโมดูลนะฮะตัวนี้ไฟเข้าสำหรับเลี้ยงบอร์ดคือ 12 โวลต์นะครับ ส่วน ไฟหน้า contact ที่เอาไว้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่เกิน 220 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็กระแสไม่เกินที่ 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับรีโมทควบคุมนะครับแบบ1ปุ่ม สามารถใช้งานได้ในทั้งระบบ กดติดกดดับและกดติดปล่อยดับนะครับ เดี๋ยวทางเราจะพา ผู้ใช้งานมาตั้งค่าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวทางเราจะขอตัดภาพไปหลังจากที่ทางเราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกลับมาเจอกัน โอเคครับ ในตอนนี้ทางเราก็ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามรูปภาพเมื่อตอนต้นวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไหนทำการทดสอบจ่ายไฟไป เมื่อทำการจ่ายไฟเลี้ยง 12 โวลต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีไฟสถานะติดขึ้น นะที่บนตัวโมดูลนะครับ และเมื่อเราทำการกดไปที่ปุ่ม 1 ครั้ง มันจะเป็นการสลับหน้า contact นะครับจากฝั่ง NC เป็น NO ทำให้ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับฝั่ง NO com นะฮะจะทำมันจะติดขึ้นมานั่นเอง และเมื่อกดลงไปอีกหนึ่งครั้ง ก็จะดับลงแบบนี้นะครับ ต่อมาทางเราทำการ สอนวิธี การรีเซ็ตก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็นการรีเซ็ตตัวรีโมทนะครับด้วยการกดปุ่มนี้นะครับที่อยู่ บนตัวบอร์ดตัวโมดูลนี้ค้างเอาไว้นะครับ จนกว่ามันจะ มีไฟสถานะติดกระพริบขึ้นมานะครับ กดแช่ไปเลย แบบนี้นะครับ และเมื่อได้แบบนี้แล้วลองกดปุ่มดูครับ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ รีโมทไม่สามารถใช้ควบคุมตัวบอร์ดตัวโมดูลตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่สามารถควบคุมได้ วิธีการ ให้รีโมทเชื่อมต่อกับตัวบอร์ดตัวโมดูลนะครับ ให้ผู้ใช้งานกดลงไปบนปุ่มนะฮะ กดค้างไว้ก่อนก็ได้ครับ แค่พอไฟมันดับนะพอไฟมันดับแบบนี้แล้ว กดไปที่ปุ่มหนึ่งครั้ง มันจะติดกระพริบขึ้นมา และจากนั้นลองกดไปที่รีโมท นี่คือรีโมททำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วในส่วนต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นการกดติดกดดับนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการใช้ในระบบ กดติดปล่อยดับนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการดึง ตัวขา jump pin ตัวนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาเฉยเลย นะครับจากนั้นลองกดไปที่รีโมทดู กดค้างไว้ยังติดอยู่ถ้าเกิดว่าปล่อยมือ มันก็จะดับลงนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ